เนื่องจากเราเห็นว่า เขาได้รับการสนับสนุนจากท่านเจ้าวาด แล้วก็พอดีผอ.ท่านเนี้ยท่านก็สนับสนุนด้วย นี่ถ้าถามว่าเราจะช่วยอะไรเขาก็ต้องถามว่าเขาขาดอะไรอ่ะ เราไปช่วยตรงที่เขาขาดนะ เราก็ทำหน้าที่เราเท่าที่เราทำได้นะ ไม่ได้มีอะไร พิเศษอะไรนะอย่างเช่นว่าเขาไม่มีรถ เรามีรถ ไม่มีคนขับเราขับรถได้เราก็ช่วยขับรถขนเครื่องไปให้เขา ขนนักเรียนไปนะ แล้วก็ช่วยติดต่อทางวัดเวลา ไม่มีรถ หรือเด็กอ่ะมันเกิน เด็กสิบกว่าคนเนี่ยมันเกินเกินที่รถผมจะนั่งไปได้นะเพราะมีเครื่องดนตรีแล้วด้วยนะก็ เอาไปขอรถที่วัดติดต่อท่านเจ้าว่าท่านก็ให้มาเป็นให้ท่านให้ความกรุณาให้มาเพราะท่านก็สนับสนุนเรื่องนี้มาโดยตลอดนะไม่ได้มี ข้อ ขัดแย้งอะไรนะคือท่านสนับสนุนอย่างเต็มที่นะครับเพราะท่านก็คงมีความรักในดนตรีไทยด้วย แล้วกิจการเนี้ย มันแสดงความเป็นไทยนะ คุณจะทำอะไรอ่ะถ้าประเทศอื่นเขาเขามีกันหมดเลยอ่ะแต่เราไม่มีอ่ะแล้วเรามีแล้วเราไม่รักษาไว้นะแล้วนับวันคนรุ่นหลังๆเนี่ยเขาจะ เขาเขาจะรักษาไว้ไหมเราทำยังไงเราจะทำให้เขาเห็นความสำคัญตรงนี้นะ เราก็ช่วยได้เราก็ช่วยนะครับก็ เท่าที่ทำวันนี้ก็ผมเชื่อว่ามันเป็นการช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆเล็กมากนะสำหรับผมเนี่ยคือตัวหลักๆก็คือท่านเจ้าวาด รองชัยแล้วก็ผู้อำนวยการ